คุณวันอาทิตย์ครับในสัปดาห์นี้นะครับถามถึงเรื่องหน้าที่การงานก็ต้องบอกนะครับหน้าที่การงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับแล้วก็ดีมากๆด้วยนะครับจะหยิบจับอะไรก็ดูเหมือนประสบความสำเร็จไปซะหมดเลยนะครับอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่นะครับดูเหมือนอาทิตย์นี้นะครับปลอดโปร่งโล่งสบายมากๆเลยนะครับส่วนในเรื่องเงินเงินทองทองนะครับโดยเฉพาะเงินเงินทองทองจากน้ำพักน้ำแรงเนี่ยนะครับในเมื่อหน้าที่การงานคุณดีประมาณนี้นะครับเงินเงินทองทองมันก็ไหลมาเทมาครับไม่มีปัญหาเลยนะครับแล้วถ้าอาทิตย์นี้นะครับอยากจะเปลี่ยนที่อยู่อาศัยนะครับซื้อบ้านใหม่ซื้อคอนโดใหม่ทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์อะไรก็แล้วแต่นะครับเปลี่ยนนะครับจังหวะชีวิตดีมากๆในการเปลี่ยนที่อยู่อาศัยนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับจะไปลงทุนในพวกประเภทอสังหาริมทรัพย์ก็ต้องบอกนะครับดีมากๆเช่นเดียวกันเลยนะครับส่วนความรักนะครับโดยเฉพาะความรักคนโสดนี่นะครับอาทิตย์นี้นะครับเฮฮาปาร์ตี้เต็มที่นะเต็มที่มากๆเลยนะครับดูแล้วยังไม่ได้ใส่ใจจะปลูกต้นรักกับใครในช่วงนี้นะครับส่วนความรักคนมีคู่ก็ต้องบอกนะครับเฮฮาปาร์ตี้ได้นะครับเพียงแต่อย่าไปปลูกบ้านเล็กบ้านน้อยหรือแอบไปมีกิ๊กนอกบ้านนะครับไม่อย่างนั้นนะครับโอ้โห ปวดหัวครับคุณวันอาทิตย์ คุณวันจันทร์ครับในสัปดาห์นี้นะครับเรื่องแรกที่ต้องเตือนกันก่อนเลยนะครับก็คือเรื่องหน้าที่การงานนะครับเพราะดวงชะตาคุณในอาทิตย์นี้นะครับมีแนวโน้มสูงมากๆเลยนะครับจะถูกให้ร้ายหักหลังถูกบูลลี่นะครับถูกทำอะไรลับๆล่อๆข้างหลังนะครับแล้วผลของการกระทำเช่นนี้นะครับจะสร้างผลเสียในเรื่องหน้าที่การงานของคุณมากๆเลยนะครับหนักหนาสาหัสขนาดไหนก็ต้องบอกนะครับบางดวงชะตาเนี่ยอาจจะตกงานก็เป็นไปได้เลยนะครับหรือถ้าทำธุรกิจอยู่นะครับธุรกิจอาจจะล้มเหลวถึงขั้นขาดทุนก็เป็นไปได้เลยนะครับดังนั้นระวังนะครับไอ้พวกให้ร้ายหักหลังคุณเนี่ยระวังให้ดีในอาทิตย์นี้นะครับส่วนเรื่องเงินเงินทองทองนะครับถ้ารอเงินเงินทองทองอยู่นะครับก็คงต้องรอต่อไปนะครับเพราะดูแล้วดวงชะตาในเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยอาทิตย์นี้ไม่เห็นนะครับส่วนเรื่องความรักนะครับโดยเฉพาะความรักคนมีคู่ให้ระวังการมีปากเสียงกันนิดนึงนะครับอาจจะเรื่องไม่เข้าใจกันหรือนะครับคุณอาจจะเครียดจากเรื่องงานนะครับแล้วก็ไปลงกับแฟนคุณก็ได้นะครับดังนั้นให้ระวังให้ดีเลยนะครับ คุณวันอังคารครับในสัปดาห์นี้นะครับดูเหมือนคุณไม่มีสมาธิในการทำงานทำการเลยนะครับไม่มีสมาธิในการหาเงินหาทองด้วยนะครับแล้วกลับกันนะครับกลับมีสมาธิในการใช้จ่ายเงินนะครับแล้วเป็นเงินจำนวนมากด้วยนะครับแล้วถามว่าใช้จ่ายไปกับเรื่องอะไรนะครับก็ต้องบอกนะครับสวนเสเฮฮาปาร์ตี้นะครับจีบสาวตรงนั้นจีบสาวตรงนี้นะครับให้ระวังให้ดีเลยนะครับเดี๋ยวไอ้เงินเงินทองทองที่ตอนนี้มันหายากแสนยากเนี่ยนะครับมันจะหมดไปกับเรื่องนะครับสุรานารีภาชีกีฬาบัตรนะครับคนโสดก็ระดับหนึ่งแล้วนะครับเสียเงินไปกับเรื่องพวกนี้แต่คนโสดไม่น่าห่วงนะครับเสียไปเดี๋ยวก็หาได้นะครับแต่คนมีคู่เนี่ยนะครับนอกจากนะครับเดือนนี้คุณมีภาระเกี่ยวกับภาระครอบครัวแล้วนะครับคุณยังไปเที่ยวสำเริงสำราญนอกบ้านเนี่ยนะครับโอ้โหโอกาสจะช็อตเรื่องเงินเนี่ยนะครับเป็นไปได้สูงเลยนะครับคุณวันอังคาร คุณวันพุธกลางวันครับหลายๆท่านนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานนะครับบางท่านเนี่ยถึงขนาดนะครับตอนนี้ตกงานอยู่กำลังรองานอยู่เลยนะครับหรือบางท่านเนี่ยยังไม่ตกงานนะครับแต่คิดจะเปลี่ยนงานใหม่แล้วก็รองานใหม่อยู่นะครับต้องบอกนะครับอาทิตย์นี้นะครับมีโอกาสได้ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานใหม่ไองานที่ไปสมัครไว้นะครับเขาอาจจะตอบกลับมานะครับแล้วเป็นข่าวดีที่น่าชื่นใจมากๆเลยนะครับส่วนเรื่องเงินทองนะครับถ้ารอเงินทองอยู่คงต้องรอต่อไปนะครับดูแล้วอาทิตย์นี้ไม่มีโชคเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเลยนะครับส่วนความรักนะครับโดยเฉพาะความรักคนมีคู่นะครับก่อนหน้านี้นะครับเคยมีปัญหานะครับบางอย่างเกิดขึ้นทะเลาะเบาะแว้งหรือปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่มันคาราคาซังแล้วก็คาใจกันอยู่นะครับต้องบอกนะครับอาทิตย์นี้นะครับจะหันหน้าเข้ามาคุยกันปรับความเข้าใจกันนะครับบางคู่โชคดีนะครับต้องใช้คำนี้นะครับบางคู่โชคดีก็สามารถจะดำเนินชีวิตต่อไปได้ด้วยกันเป็นอย่างดีเลยนะครับแต่ต้องบอกนะครับบางคู่เนี่ยโชคร้ายก็ประมาณว่าทางใครทางมันเลยนะครับคุณวันพุธกลางวันครับ คุณวันพุธกลางคืนครับในสัปดาห์นี้นะครับมีแต่เรื่องปวดหัวทั้งนั้นเลยนะครับครบสูตรเลยนะครับทั้งเรื่องหน้าที่การงานการเงินความรักครอบครัวเนี่ยนะครับจะนำมาซึ่งความปวดหัวให้กับคุณมากๆเลยนะครับเรื่องหน้าที่การงานก็ต้องบอกนะครับดูแล้วอาทิตย์นี้ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จเลยนะครับทำอะไรก็ติดแต่ปัญหานะครับมีแต่ปัญหาเข้ามาให้แก้ไขนะครับแล้วก็หาความร่วมไม้ร่วมมือจากคนรอบข้างไม่ได้ด้วยนะครับส่วนเรื่องเงินเงินทองทองก็ต้องบอกนะครับไอ้เงินขาเข้าเนี่ยมองไม่เห็นนะครับเห็นแต่ขาออกนะครับแล้วขาออกเนี่ยจำนวนเยอะมากๆเลยนะครับส่วนเรื่องความรักคนมีคู่ก็ต้องบอกนะครับดูแล้วจะมี โอกาสนะครับทะเลาะเบาะแว้งกับคู่รักคู่ครองคู่สมรสหรือแฟนคุณเนี่ยเป็นไปได้สูงเลยนะครับและไอ้เรื่องที่แบบทะเลาะกันเนี่ยก็มาจากเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยนะครับดูเหมือนไอ้เรื่องที่ใช้จ่ายเยอะแยะไปหมดเลยนะครับมาจากเรื่องครอบครัวนะครับไม่รู้อะไรไม่รู้นะครับบินเบินตรงนั้นตรงนี้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับดังนั้นนะครับอาทิตย์นี้ใจเย็นๆนะครับคุณวันพุธกลางคืนครับ คุณวันพฤหัสครับคุณวันพฤหัสเนี่ยเป็นอีกดวงชะตาหนึ่งนะครับที่ปวดหัวเรื่องหน้าที่การงานและก็เงินเงินทองทองมากๆเลยครับหน้าที่การงานก็ต้องบอกนะครับอาทิตย์นี้หยิบจับอะไรก็มีแต่ปัญหานะครับมีแต่ปัญหามีแต่อุปสรรคคู่คนก็ไม่ให้ความร่วมไม้ร่วมมือเลยนะครับคนรอบข้างเนี่ยนะครับหาความร่วมมือไม่ได้เลยนะครับส่วนเรื่องเงินเงินทองนะครับก็ติดติดขัดขัดยังไงไม่รู้นะครับไอ้เงินขาเข้าเนี่ยก็มองไม่เห็นเลยนะครับเห็นแต่ขาออกนะครับแล้วที่สำคัญมันออกไปตรงไหนรู้ไหมครับก็ต้องเตือนคุณวันพฤหัสประเภทคนโสดนะครับเงินเงินทองทองมันจะออกไปกับสุรานารีภาชีกีฬาบัตรแล้วต้องบอกนะครับอาทิตย์นี้เนี่ยคุณหมกมุ่นมากๆเลยนะครับระวังนะครับเงินเงินทองทองก็หายากมากๆนะครับในอาทิตย์นี้เนี่ยนะครับแต่คุณก็ใช้จ่ายเต็มที่ไม่ระมัดระวังเลยนะครับเดี๋ยวมีโอกาสจะติดลบเนี่ยเป็นไปได้สูงเลยนะครับคุณวันพฤหัส คุณวันศุกร์ครับในสัปดาห์นี้นะครับถามถึงเรื่องหน้าที่การงานนะครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับไม่ว่าคุณจะทำงานลักษณะงานประจำหรือธุรกิจส่วนตัวให้ระวังให้ดีเลยนะครับเกี่ยวกับคู่แข่งนะครับเพราะจะมีคู่แข่งเข้ามานะครับในที่ทำงานมีคู่แข่งเข้ามาในธุรกิจคุณนะครับแล้วเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับและผลของการมาของคู่แข่งเนี่ยมันจะสร้างผลกระทบอะไรกับคุณบ้างนะครับก็ต้องบอกนะครับแรงสุดเนี่ยนะครับคุณอาจจะต้องไปหางานใหม่หรือไปเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆเลยนะครับเพราะต้องบอกนะครับคู่แข่งที่เข้ามาเนี่ยนะครับน่ากลัวจริงๆเลยนะครับส่วนเรื่องเงินเงินทองทองนะครับก็ต้องบอกนะครับเงินเงินทองทองจากน้ำพักน้ำแรงเนี่ยอาทิตย์นี้ยังไม่เห็นนะครับอาจจะต้องไปลุ้นสิ้นปีนะครับหรือว่าสิ้นเดือนธันวาเลยนะครับเงินเดือนออกนะครับถึงจะเห็นเงินนะครับส่วนเรื่องความรักนะครับโดยเฉพาะความรักคนโสดนะครับประเภทไปจีบสาวแข่งกับใครสักคนนะครับคุณก็แต่งหนึ่งเหมือนกันเขาก็แต่งหนึ่งเหมือนกันเลยนะครับ ต้องแสดงความเสียใจเลยนะครับดูแล้วถ้าแข่งกันอย่างนี้นะครับโอกาสที่คุณจะพ่ายแพ้เนี่ยเป็นไปได้สูงเลยนะครับคุณวันศุกร์ คุณวันเสาร์ครับดวงชะตาในสัปดาห์นี้นะครับเฮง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 มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องการเงินนะครับก็บอกคำเดียวนะครับว่าเฮงจริงๆเลยนะครับเรื่องการงานนะครับก็ต้องบอกนะครับการงานอาทิตย์นี้เจริญก้าวหน้าดีมากๆไม่มีอุปสรรคอะไรเลยนะครับทางปลอดโปร่งโล่งสบายนะครับแถมนี่นะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ในองค์กรระดับสูงๆเลยนะครับโอ้โหให้การสนับสนุนคุณด้วยนะครับโอ้โหมันจะดีอะไรนักหนาไม่รู้ครับเรื่องหน้าที่การงานเนี่ยนะครับแล้วหน้าที่การงานมันดีอย่างนี้นะครับเงินเงินทองทองก็ดีด้วยนะครับดูแล้วไหลมาเทมาเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับดีจริงๆเลยนะครับแล้วอาทิตย์นี้นะครับถ้าคิดจะเปลี่ยนรถใหม่บ้านใหม่ที่อยู่อาศัยใหม่เนี่ยนะครับทำเลยนะครับโอกาสดีมากๆเลยนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับจะลงทุนอสังหาริมทรัพย์ก็ต้องบอกนะครับเฮงจริงๆเลยนะครับ ส่วนความรักนะครับโดยเฉพาะความรักคนโสดนี่นะครับโอ้โหต้องแสดงความเสียใจนะครับถ้าที่ผ่านมาคุณกินแห้วนะครับดูแล้วอาทิตย์นี้ก็ยังกินแห้วต่อไปนะครับคุณวันเสาร์นอกจากจะเป็นพ่อหมอไพ่ยิปซีแล้วนะครับผมก็ยังเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มืออาชีพอีกด้วยนะครับดังนั้นนะครับถ้าท่านสนใจนะครับอยากจะขายบ้านขายที่ดินขายคอนโดขายทาวน์เฮาส์หรืออสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะครับในเขตกรุงเทพมหานครนะครับก็สามารถติดต่อผมได้ตาม ID Line ที่ขึ้นตอนนี้เลยนะครับโอเควันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ